ครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ ภูเขาทั้งหมดเลยนะครับที่นี่เขาเรียก จุด
ป่าในฝันโป่งน้ำร้อน
ป่าในฝัน
โป่งน้ำร้อนฮะ
ป่าในฝันโป่งน้ำร้อน
ครับ
นะครับตอนนี้ปัญหาเรื่องทุเรียนที่นี่ที่เราวิ่งรถเข้ามาเนี่ยเราจะมองสองส่วนนะครับหลักๆของผมเนี่ยผมจะมองสองส่วนว่าส่วนไหนที่ ใบเขียวใบสวยใบสด จะมีหญ้าเยอะมากแต่ถ้า แปลงไหนที่เป็นยิ่งภูเขาด้วยแล้วยิ่ง ฉีดยาฆ่าหญ้าด้วยก็จะเจอปัญหานะครับทีนี้เรามาดูว่าปัญหาเกิดจากอะไรให้ผมจะลองวิเคราะห์ดูเพราะนั้นการที่ดูคลิปผมแล้ว อย่าคิดว่าผมเนี่ยเก่งหรือว่าต้องเชื่อผมตลอดเรามาวิเคราะห์ร่วมกันนะครับอย่างต้นนี้นะครับที่เราเห็นสภาพอยู่เนี่ยก็โดยเฉพาะแปลงนี้นะครับท่านนักข่าวได้พาผมมา ตอนนี้ไอที่ตายก็ตายแล้วก็เป็นแบบนี้ทุกต้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยโอกาสรอดเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับโอกาสรอดแทบไม่มีเลยถามว่าเมื่อมันป่วยขนาดนี้เราจะแก้ปัญหาอย่างไร การแก้ปัญหาของผมก็คือเราจะดูเรื่องรากเป็นหลักก่อน เรื่องรากเนี่ย ทุเรียนเนี่ยจะมีสองส่วนถ้าทุเรียนสวนไหนสวยนะครับให้ท่านไปดูโคนต้นรากจะขึ้นมาขาวเลยไม่ว่าจะอยู่ใช้เคมีหรือชีวภาพก็ช่างถ้าหญ้าเยอะๆเนี่ยพอเราไปดึงหญ้าออกเนี่ยรากจะขาวเลยแต่ถ้าตราบใดที่เราไปดูแล้วรากแห้ง ถ้ารากแห้งสภาพก็จะ ใกล้เคียงกันเลยก็คือใบเริ่มเหลืองก่อนพอใบเหลืองเสร็จแล้วยอดเริ่มแห้ง เพราะนั่นคืออาหารส่งไม่ได้ เดี๋ยวเรามาดูรากตรงนี้นิดนึงนะครับมาดูรากตรงนี้นิดนึงปัจจัยสำคัญ เราจะดูเรื่องรากก่อนนะครับการรักษาเราต้องดูเรื่องรากเนี่ยครับ เราจะเห็นว่า รากที่อยู่บนดินเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ รากนี่แห้งหมดเลยเนี่ยครับ เมื่อรากแห้งท่านคิดดูว่า ยอดที่เขาแห้งเนี่ยมันก็คือเป็นวิธีการบ่งบอกมนุษย์ว่าเขาไม่สามารถที่จะปรุงอาหารได้แล้วนะครับเนี่ยครับแห้งหมดเลย หลายๆสวนผมไม่เจอจะเจออย่างนี้ทั้งหมดนะครับจะเจออย่างนี้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นปัจจัยของผมก็คือเราไม่ได้แก้ที่ใบถ้าเป็นแบบนี้ปั๊บเคมีก็จะฉีดยาฆ่าหญ้าไอฉีดยาทางใบใช่ไหมครับบำรุงใบฉีดยาทางใบแต่รักษายังไงก็ไม่หายเพราะนั้นเราอย่าไปเสียเวลากับการที่จะดูใบเพราะอะไรใบเป็นตัวบ่งบอกว่าเขากำลังมีปัญหาเรื่องระบบรากเป็นหัวใจนะครับเนี่ยครับผมน่าเสียดายนะครับเพราะนั้น หลายๆท่านนะครับกำลังดูนะครับเนี่ยครับ นี่คือรากทุเรียน ถ้ามันแห้งขนาดนี้ท่านมองความเป็นจริงนะครับว่าแล้วเขาจะดูดอาหารขึ้นไปได้ยังไงทุเรียนรากจะมีสองส่วนเราเรียกว่ารากที่ต้องการอากาศกับรากที่ไม่ต้องการอากาศรากที่ต้องการอากาศก็คือรากอยู่ผิวดิน แล้วรากที่ไม่ต้องการอากาศจะอยู่ใต้ดินเพราะฉะนั้นผิวดินเนี่ย ทำยังไงก็ได้ให้เขา รากให้สวยที่สุดอ่ะเราจะทำยังไงถ้ามันเกิดแบบนี้